1 2 3ดูดครับ 3 2 1ดูนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับสังคมออฟฟิศแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมีเกมมาให้เล่นกันเกมนี้ก็คือวัดดวงกินน้ำครับกติกาของเรานะครับเราจะมีนี่ฮะฉลากนะครับให้ทุกคนจับกันโดยเราจะแบ่งเป็น2ทีมนะครับทีมหนึ่งนะครับผมแข่งกัน2รอบเราจะส่งตัวแทนแต่ละทีมมาเป่ายิงฉุบกินน้ำกันนะครับผมใครที่ได้น้ำดีๆไปเนี่ยก็ได้ไปเลย1คะแนนนะครับแข่งกันจนครบนะครับผมทีมไหนได้คะแนนเยอะก็ชนะไปเลยทีมไหนนะครับที่ได้คะแนนน้อยต้องเจอกับยาสมุนไพรที่เขาว่าขมที่สุดในร้านเลยก็ว่าได้นะฮะก็คือยาขับลมนั่นเองรับรองว่าเล่นเกมไปตดไปแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปเล่นเกมนี้กันเลยครับกับเกมวัดดวงกินน้ำครับผม จับฉลากก่อนเริ่มจากLady First เลย โอเค น้องอาร์มครับอย่ามองนะอย่ามองนะ
ใครเป็นหมาป่า
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันสิ
นั่นไงไม่เตรียมด้วย
เออได้สองใบครับ
สุดท้ายเอาได้2ใบเหรอ
ใบเดียวครับ
เจมส์พร้อมแล้วเปิดฉลากเลยครับ
ทีมอะไรเนี่ย
วาย อยู่ด้วยกัน
สรุปเลย
Cause you are my girl. You are the one that I envision in my dream.
ตัวซวยสองตัวจาก EP ที่แล้ว
สรุปนะครับ
เราจะมีแต้มบุญไหม
ทีมแรกนะครับก็คือทีมเจมส์กับบีนะฮะ และทีมต่อไปนะครับก็คือทีม
โน้ตเป็นบวกพี่แน่นอน
น้องปอนกับน้องอาร์มนะครับผมโอเคทั้งหมดครับกำลังหันครับเดี๋ยวทีมงานจะเตรียมน้ำให้
แน่นอน
พร้อมแล้วนะครับหันกลับมาได้ครับผม
ผมชอบ
เกมแรก challenge แรกนะครับจะวัดดวงกันระหว่างนมมะพร้าวกับยาธาตุน้ำขาว ส่งตัวแทนมาเลยฮะทีมละ1คนใครจะเริ่มก่อน
ผมครับ
โอเค1 2 3โอ้ แพ้เลยอ่ะ โอเคครับน้องปอนเลือกก่อนระหว่างหลอดสีชมพูกับสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินนะฮะดังนั้นเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะคนเลือกชะตากรรมให้เรา น้องบีครับหลอดสีชมพูฮะพร้อมแล้วประจำตำแหน่งเลยครับ พร้อมแล้วประจำที่นะ1 2 3
แกได้น้ำขาว
โอเคครับตานี้นะครับทีมน้องบีกับน้องทีมน้องปอนกับน้องอาร์มได้มาเลย1คะแนนนะครับผม โอเคครับหันมาได้ครับ ครั้งนี้เป็นน้ำที่สองก็คือน้ำส้มสายชูกับสไปซ์ฮะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเป่ายิงฉุบกันอีกรอบฮะ1 2 3น้องปอนได้เลือกก่อนครับจะสีน้ำเงินหรือสีชมพูดี
ชมพู
ชมพูนะฮะโอเคเราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกเหมือนเดิมนะเขากำหนดชะตากรรมให้เราพร้อมดูดนะครับ1 2 3ดูดครับ
รอด เฮ้ยสไป
คะแนนเสมอกัน1-1นะ โอเคครับหันมาครับ ถ้าพร้อมแล้วขอยิงฉุบนะครับ1 2 3
โอ้ เต็มจานเลยอ่ะ
พี่มึงคนทำบุญเนี่ยมึงคนทำบุญเนี่ย โอเคฮะน้องปอนฮะน้ำเงินหรือชมพูครับ
ชอบสีอะไร
ไม่บอก โอ้ยสีแดง
ชอบสี มัน
เอาไหน
เอาชมพู
ชมพูนะฮะโอเค
แน่ใจเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจนะ
อย่าเพิ่งตาย ได้สติหน่อย
ทำไงดีอะ
คือผมเลือกไม่ได้อยู่แล้วผมรอกินอย่างเดียวอ่ะ
ชมพูนะ
1 2 3ดูดครับ โอเคครับโอ้น้องปอนรอดไปใน EP นี้ปรากฏว่ารอบนี้นะครับน้องปอนนำน้องฟิล์มไปด้วยสกอร์2-1ครับตัวแทนคนที่สอง
ไม่ เจม
โอเค ตัวแทนคนที่สองนะครับก็คือน้องอาร์มปะทะกับน้องเจมส์ ถ้าพร้อมแล้วหันมาเลยครับ โอเคน้องอาร์มกับน้องเจมส์นะครับพร้อมหรือยังฮะหนึ่ง ท่าอะไรมึงเนี่ย
ตรงไง
เตรียมตัว
พร้อมนะครับหนึ่ง
เห็นแล้วปากสิ
เป่า
ยิง น้องเจมส์ได้เลือกก่อนนะครับจะเอาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนี่แหละ
นี่
น้ำเงินเลยนะ
มั่นใจมั่นใจครับ
มั่นใจเลยน้ำเงิน โอเคเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะเขาเลือกชะตากรรมให้เรานะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ดูดครับ
เยี่ยม ใช่ไหมพี่เจมส์ ยาธาตุน้ำขาว
อย่านะ เป็นรอบที่ทีมน้องเจมส์นะครับตีเสมอได้2-2 โอเคพร้อมแล้วหันมาครับ ถ้าพร้อมแล้ว เป่ายิงชุบ
ทำพี่อะไรเนี่ย
โอเคฮะ น้องอาร์เป็นสิทธิ์ได้เลือกนะจะเอาหลอดสีน้ำเงินหรือหลอดสีชมพู
พี่ออกเลยพี่
จอกกระดาษไง
แต่เมื่อกี้มึงออกอะไร
จอกกระดาษแล้ว
ออกกระดาษไม่เจมมา เลือกชมพูครับ
ได้ครึ่งเดียว
เลือกชมพูนะฮะพร้อมนะ1 2 3ดูดครับ
อร่อย สไปร์
สไปซ์ เกมโดนน้ำส้มสายชูไปนะครับทำให้คะแนนรอบนี้น้องอาร์มขึ้นมานำอีกรอบ3-2นะฮะโอเค
พี่เจมส์โดนกดดันแล้ว
เดี๋ยวตัดสินกันที่น้ำสุดท้ายนะครับว่าจะ
นี่ไงเปรี้ยวใช่ไหม
เสมอได้แข่งใหม่หรือว่าจะมีคนชนะไปนะครับผม โอเคครับพร้อมแล้วหันมาเลยครับ พร้อมหรือยัง เป่ายิงชุบ อาร์มได้เลือกก่อนระหว่างสีน้ำเงินหรือสีชมพู
กดดันมาก
รอบนี้จะโดนเสมอหรือจะชนะไปเลย
ชมพูครับ
ชมพูนะฮะโอเคน้องเจมส์สีน้ำเงินนะเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะ3 2 1ดูนะ
เย้ชนะตาเดียว
ทีมน้องปอนกับน้องอาร์มนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์4-2ครับผมยินดีด้วยนะฮะ แต่เกมยังไม่จบนะครับผมเนื่องจากที่ว่าคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
สู้ๆครับ
สลางมองโอสถฮะ เป็นยาสมุนไพร
พี่เจมไม่เป็นไรพี่เจมกินของกว่านี้แล้ว
อะไรอะไร ไม่ใช่ ไม่ขมอันนั้นไม่ขม ลบเป็นลบจริงๆเรา
ทำไมมันเป็นบวกอะพี่ตามสูตรต้องเป็นบวกนะ
คนกับตัวอยู่ด้วยกันเนาะ จะเทน้ำใส่นะแล้วก็กินไปเนี่ยให้ฝ่ายที่ชนะนะครับนับ1 ถึง 5นะเฮ้ย โอ้ เอาอีก
หวานเป็นลม
อีกอีก
ขมเป็นยา
อีกอีกอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้โห
อีก
โอ้พี่
โอเคครับผมพี่บีดูของเจว่าให้อยู่เท่าไหร่
หวานเป็นลมขมพาหวานไปหา
มันไม่ลงอ่ะ
ขอคนกันขอคนกัน
พี่เจมเอาช้อนเก็บพี่แล้วพี่กินนี่ตับหมดเลย
บี พี่เสียสละให้บีกินก็แล้วกันเหี่ยว
เฮ้ยน้อยไปเปล่าน้อยกว่าบีนะบียอมเหรอ
อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผม
เฮ้ยเมาอ่ะ
1
ลิ้นจะตายไหมเนี่ย
2 3หมดหมดหมดเอาไว้หมด นับเลยครับ
หนึ่ง สอง
3
4
มันกั้นหายใจอ่ะทำไมมันหายใจ
4 6 4.75 5 5 5
โอเคกินน้ำแล้ว
โอ้โหขนลุกสู้เลย กินไม่ไหวอ่ะเกิดใหม่
ตัวกินน้ำเลย ผมว่าดีขมกว่า
คือมันเคยเจออะไรที่ขมกว่านี้มาแล้ว
ใช่ผมว่าดีขมกว่า
มันมีภูมิต้านทาน ไปให้ทีมแพ้นะครับลองอธิบายความรู้สึกของผู้แพ้ดูว่ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก เราเข้ากันไม่ได้
หันหลังให้กันเลย แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ไว้
โอเคครับเดี๋ยวรวมกัน4คนแล้วปิดรายการหน่อยครับ
ฝากติดตามช่อง LetmesayHi หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวรอบหน้าไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ